เอ่อสวัสดีครับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามสามัคคีพิทยา วิวันนี้วิชาสุขศึกษา นะครับโดยครูพรชัยมั่งประสิทธิ์ นะครับก็ มาถึงคาบที่สี่ หรือชั่วโมงที่สี่แล้ว สัปดาห์หน้า นักเรียนก็จะได้พบหน้าคุณครูครูจะได้พบหน้านักเรียน ในคาบที่ห้าหรือชั่วโมงที่ห้าเปิดเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเป็นทางการ สำหรับวันนี้ นะครับในคาบที่สี่เนี่ย เรายังเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งครับ การพัฒนาการในวัยรุ่น นะครับ ก็เช่นเคยการพัฒนาการในวัยรุ่นเนี่ย ขอทวนนะครับทวนย้ำก็มีทั้งหมดห้าด้าน ร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา สำหรับวันนี้ นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งแผนที่สี่แล้ว นะครับ ครูนำเสนอเรื่อง ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโต นะครับ ด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาในวัยรุ่น เช่นเคยปัจจัยคืออะไรครับ ปัจจัยก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตสามารถจับต้องได้ ซึ่งบางครั้งก็มีอิทธิพลต่อตัวเราเอง เช่นเคยครับ ครูมีคลิป ที่สะท้อน ปัจจัยต่างๆ ใกล้ตัวเรามาก มานำเสนอให้พวกเราชม นะครับให้เกิดความรู้ แล้วก็นำพาไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับตนเองคนที่เรารัก และเกิดประโยชน์ต่อสังคมสิ่งแวดล้อมประเทศชาติ นะครับไปชมคลิปพร้อมๆกันครับ
ทำไมพวกเราจะไม่รู้ ว่าหลายคนมองพวกเราเป็นตัวปัญหา ก้าวร้าว หมกมุ่น ไม่รู้จักโต แต่พวกคุณก็ยังย้ำเสมอ ว่าพวกเราคือความหวัง ที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศนี้ พวกคุณเลยต้องทุ่มเท พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้พวกเราโตไปสร้างสังคมที่ดี ที่คุณคาดหวังอยากจะเห็น พวกเราเข้าใจดี แต่ในขณะที่กำลังปลุกปั้นเรา คุณอาจจะลืมทำสิ่งที่สำคัญที่สุดไป คุณอาจจะลืม ฟังเสียงพวกเรา เสียง ของคนที่คุณจะฝากอนาคตไว้ในมือ นี่คือรายงานผลสำรวจเชิงลึก ของวัยรุ่นไทยอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน สี่พัน คน จากทุกสถานะ ทุกภูมิภาค ทั่วประเทศ เพื่อสะท้อนเสียงที่แท้จริงของพวกเรา ที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยิน จากผลสำรวจพบว่า สื่อออนไลน์มีอิทธิพลกับเรามาก โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นเครื่องมือหลักในการพูดคุยและติดตามข่าวสาร ทำให้เราปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างน้อยลง แต่ถึงพวกเราจะติดเพื่อน ติดมือถือแค่ไหน ยังไงพวกคุณส่วนใหญ่ก็ยังเอาใจใส่ เลี้ยงดูพวกเราด้วยความรัก และความเข้าใจเสมอมา สำหรับพวกเรา แน่นอน พวกคุณคือคนสำคัญที่สุด เป้าหมายในชีวิตของพวกเราคือหวังว่าจะได้ทำอะไรตอบแทนพวกคุณ ได้เติมเต็มความคาดหวังที่พวกคุณมี ได้ทำให้พวกคุณภูมิใจ พวกคุณย้ำเสมอ ว่าให้พวกเราตั้งใจเรียน จะได้สอบได้เกรดดีๆ เรียนจบ จะได้มีอนาคตที่ดี มีงานมั่นคง มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว แต่พวกคุณคงไม่ทันคิดหรอก ว่าพวกเราจะกดดัน กังวล และเครียดแค่ไหน พวกเรากลัวทำได้ไม่ดี กลัวว่าจะผิดพลาด ที่จริง พวกเรากลัวจะทำให้พวกคุณผิดหวังมากกว่า แต่ไม่ต้องห่วง เราจะทำให้ได้ เพราะเรารักพวกคุณ แน่นอน เรามองเป้าหมายในชีวิตของพวกเรา คือการได้ทำงานดีๆ มีฐานะมั่นคง จะได้ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้ แต่เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายนั้น บางทีพวกเราก็หลงลืมอะไรบางอย่างไป
แล้วน้องเคยลอกข้อสอบไหมครับ
เคยค่ะ มันก็แล้วแต่บางวิชาว่าครูแบบจะมีเผลอๆนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า
ก็อยากให้คะแนนตัวเองออกมาดีค่ะ
มันเป็นวิชาที่ได้เกรดเยอะอะพี่แล้วคือคะแนนมันก็เยอะอะครับแล้วใครก็อยากจะได้คะแนนเยอะๆถูกป่ะครับ
กลัวค่ะ แต่ก็ทำนะคะ เพราะว่าทำให้เราผ่านนะคะ
แล้วเคยแบบจ่ายใต้โต๊ะไหมน้อง
เคยครับ
พ่อแม่ก็เคยค่ะ เคยติดสินบน
ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะเพราะรีบด้วยไง
เหมือนประมาณว่าก็พับแบงค์แล้วก็ใส่ไว้กับบัตรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าพ่อคิดว่ามันมันง่ายแบบสบายๆแบบเดียวก็จบไปอะค่ะ
ที่ทำไปเรารู้สึกผิดไหม
ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
ลอกก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้คะแนนไปแล้ว
มันเหมือนเป็นสีสันของม.ปลายไปแล้วครับพี่
ก็จ่ายตรงนั้นไปจบๆไป
เพราะแบบบางทีมันสะดวกกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
ครับมันก็เป็นเรื่องที่แบบปกติ
หนูว่ามันก็นิดๆหน่อยๆนะ หนูว่าพื้นฐานเป็นคนดีอยู่แล้ว แค่โกงนิดนึง มันคงไม่ทำให้ใครแบบเดือดร้อนสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
ในขณะที่เรากำลังก้าวเดินไปสู่อนาคตที่ดี ความกดดัน ความเครียด ความคาดหวัง กลับทำให้เราเพิกเฉยต่อความผิดที่เราทำจนกลายเป็นความชินชา กลายเป็นเรื่องธรรมดา ที่กัดกินทำลายสังคมเราอยู่ทุกวันนี้ นี่คืออนาคตที่พวกคุณคาดหวังไว้จริง ๆ ใช่ไหมครับ ถึงตรงนี้ คุณอาจถามว่า แล้วคุณควรทำยังไงกับพวกเรา คุณอยากให้เราช่วยสร้างสังคมที่ดีในอนาคต เราก็มองเห็น และโตพอจะเข้าใจว่าปัญหาที่สังคมเราเผชิญอยู่คืออะไร เราอยากเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้น แม้พวกคุณอาจจะมองว่าเรายังเด็กเกินไป ยังอ่อนแอ และยังต้องเรียนรู้อีกมาก แต่เราเชื่อว่าเราทำได้แน่ แค่พวกคุณเปิดใจรับฟังความคิดพวกเรา ยอมรับเราในแบบที่เราเป็นและช่วยชี้ทาง ให้เราเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และนี่คือสิ่งที่พวกเราขอคุณ ในฐานะลูก หลาน น้อง ลูกศิษย์และผู้ใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ให้โอกาสพวกเราได้ร่วมสร้างอนาคตที่ดีให้เป็นจริงด้วยกันนะครับ เข้าใจวันนี้ของเด็กไทย เปลี่ยนแปลงอนาคตของสังคม เรียนรู้ผลวิจัยฉบับเต็มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนไทยฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ จี
ก็เป็นคลิปที่มีความหมาย และกระเทาะเข้าไปจิตใจของวัยรุ่นสะท้อนออกมาให้ผู้ใหญ่ ได้รับรู้รับทราบของการคาดหวัง ฉะนั้นการคาดหวังต่างๆเนี่ยมันก็จะมีปัจจัย ในเนื้อเรื่องมันบอกอยู่แล้ว การอบรมเลี้ยงดู สิ่งแวดล้อม หรือพื้นฐานความคิดต่างๆ ที่ผู้ใหญ่ทำให้เป็นแบบอย่างให้เราเห็น หรือจะอาจจะความจำเจ ความไม่ใส่ใจมันเกิดขึ้นได้ได้หมดในคลิปนี้ ฉะนั้นเมื่อนักเรียนชมคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย ครูเชื่อได้ ครูขอย้ำให้นักเรียนตอบตามความรู้สึก นะ เกิดอะไรขึ้น กับปัจจัยรอบตัวเรา เกิดอะไรขึ้น กับปัจจัยรอบตัวเรา ฮะตอบตามความรู้สึกเลย นักเรียนรู้สึกอย่างไรดูคลิปนี้แล้วนักเรียนตอบลงไปเลยครับ ก็จะเป็นความรู้สึกที่นักเรียนกลั่นออกมานะครับโพสต์ลงไปในนั้นเลยครับ สำหรับวันนี้ วิชา ศึกษาของมัธยมปีสองคลิปนี้ครูถือว่าเป็นคลิปที่เด็กวัยรุ่นอยากจะบอกอะไรครับ สังคมบอกอะไรกับผู้ปกครองบอกอะไรการคาดหวังได้มากขึ้น นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้ว มันก็จะมีตอนท้ายสอดแทรกของเรื่องผลสำเร็จ และการคาดหวังเกิดขึ้นนะครับ วันนี้สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ